ทำง่ายๆนะครับ แล้วก็ได้ผลดีนะครับ ไม่ต้องไป กองข้าวนะครับ ทำแบบนี้เนี่ยติดให้ไปทีเห็นไหม เนี่ยครับผม ตรงนี้ลำนะครับจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับแต่ถ้าให้ดีก็ กบไปนะครับนี่ครับผม ใส่ลำไปหน่อย พอมันแห้งไปนะครับข้าวเปลือกเราก็จะติดแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับวิธีแค่นี้นะครับผม ขอให้มีรอยหนูขุดทางหนูผ่านนะครับ หนูมันชอบกินข้าวนะครับยังไงมันก็ต้องเข้ากินอยู่แล้วนะครับผมนะครับ ส่วนน้ำยาปรับผ้านุ่มถ้าจะใช้ก็ บีบลงไปนะครับเพื่อให้มันหอม แต่ตามจริงแล้วไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับเพราะว่าหนูมันก็เข้ายังไงมันก็เข้าอยู่แล้วนะครับผมนะครับ มันก็เข้าอยู่นะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มถ้าอยากจะใช้ก็ใช้ได้นะครับ สมมติว่าแห้งแล้วเนาะ เวลาเราจะไปดักกันนี่ FC ง่ายๆนะครับ เสียบเข้าไป แล้วมันก็จะแน่น FC มันไม่ค่อยหลวมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นข้าวเปลือกแบบนี้นะครับเห็นไหมเนาะ FC ผม ภาพก็ไม่ค่อยชัดอากาศก็ไม่ค่อย แจ่มใสเท่าไหร่ นี่ครับเห็นแบบนี้ เวลาหนูมันมา ดึงนะครับเมื่อกาวมันแห้งนะครับมันดึงข้าวเปลือก ข้าวเปลือกออกจากกลไกของเรานะครับมันดึง ข้าวเปลือกมันไม่หลุดนะครับแต่กลไกของเรามันจะนะครับหลุดออกจากตรงนี้นะครับนี่ครับ แบบนี้นะครับกลไกเราแบบนี้นะ เวลามันดึงข้าวเปลือกปั๊บมันก็จะหลุด ปั๊บ กลับก็จะทำงานนะครับเราก็จะได้ตัวนะครับ แต่ถ้าเราไปกองข้าวแบบนี้นะครับเอาข้าวไปกองตรงกับ หนูมันก็กินทีละเม็ดละเม็ดนะครับกว่าว่ามันจะมาโดนกลไกเราก็ใช้เวลานานนะครับบางตัวก็ไม่ถูกกลไกเลยมันเอาข้าวไปกินหมดนะครับแต่ถ้าทำแบบนี้นะครับ เกือบ 100% นะครับ FC นะครับเกือบ 100% ได้ตัวนะครับ เพราะว่ามันดึงข้าวเปลือกที่มันติดกาวนะครับยังไงมันก็ไม่หลุด ถ้าข้าวเปลือกจะหลุด กลไกของเราก็ต้องหลุดไปด้วยนะครับผมนะครับ นี่ก็คืออีกสูตรหนึ่งนะครับที่ว่า ดีนะครับ เหมาะสำหรับนะครับ ป่าหญ้าคาตามทุ่งนาที่ว่าไม่มีข้าวเนาะที่ข้าวหมดนะครับผมนะครับ ที่ว่าเขาเกี่ยวข้าวนานๆแล้วที่ ข้าวมันไม่มีเหลือนะครับ พอหนูมันเห็นข้าวมันก็จะกินนะครับ ในสวนมัน ตามป่าที่มีหนูนะครับ ได้แน่นอนนะครับ